เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของความรักนะ การงานการเงินของชาวราศีมังกรจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกอาจารย์ก็จะขอดูดวงให้กับชาวราศีมังกรก็คือในช่วงอดีตที่ผ่านมาของคุณนั่นเองนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรนะ ใบแรก9ไม้1ถ้วย ไพ่เดท Queen of Cup และก็ต่อมาด้วย The Hermit นั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีมังกรถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานอาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะทำงานหนักแล้วก็ทำงานเหนื่อยมากๆนะบางทีอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งไม่ได้ มีการปรับเงินเดือนเพิ่มให้กับชาวราศีมังกรเท่าใดนักแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่สูงมากๆด้วยถึงแม้ว่ามันจะยังย่ำอยู่กับที่ยังอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่อะไรเงี้ยแต่ชาวราศีมังกรก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆด้วยนั่นเองนะคะนะอันนี้ถือว่า โดยเฉพาะทำในสิ่งที่แบบทำงานนะคะในสิ่งที่ชาวราศีมังกรรักอะไรประมาณนี้คุณก็จะทุ่มเทคุณก็จะรักคุณก็จะรับผิดชอบในสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีด้วยเงินเดือนมันจะเท่าเดิมหรือมันไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนอะไรก็ตามนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ บางทีคุณอาจจะคบกับคนคนนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็อาจจะทะเลาะกันบ้างนะคะ3วันดี4วันไข้หรืออาจจะเป็นประมาณว่าความสัมพันธ์มันก็ยังย่ำอยู่กับที่นะคะไม่ได้พัฒนาไปไหนไม่ได้ ถอยหลังนะคะเขาเรียกว่าทรงๆหรืออะไรประมาณนั้นนะ ต่อมาก็คือไพ่1ถ้วยนะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกร ไพ่ใบนี้ก็คืออาจจะเสริมดวงให้กับคนที่มีความรักหรือคนรักอยู่แล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคนรักนำความโชคดีนำโชคลาภความมั่นคงมาให้กับชาวราศีมังกรก็ได้นะบางทีถ้าประมาณว่าชาวราศีมังกรช่วงโสดนะอันนี้ยกตัวอย่างก่อนที่จะมาเจอคนคนนี้นะชาวราศีมังกรอาจจะทำงานหนักทำงานเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะพอมาเจอคนนี้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเข้ามาเติมเต็มนะคะส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตนะคะของคุณได้เป็นอย่างดีหรืออาจจะตรงกันข้ามคุณไปเติมเต็มชีวิตส่วนที่ขาดหายไปของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณว่าจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีคู่รักหรือคนรักในช่วงอดีตที่ผ่านมาก็ส่งเสริมอยู่พอสมควรต่อมาไพ่เดทไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนะมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้คุณจะเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรงมากๆเลยนะคะถ้าคุณรักคุณพร้อมที่จะรักแล้วก็ทุ่มเทความรักให้กับคนรักมากๆเลยนะคะแต่พอเวลาเกลียดหรือเขาทำให้คุณเกลียดมากๆเนี่ยชาวราศีมังกรก็เกลียดแบบเข้าไส้เลยก็ว่าได้นะ บางคนเนี่ย มีการเลิกลากันไปแล้วนะบางคู่นะเลิกลากันไปแล้วนะคะต่างฝ่ายต่าง move on แต่ทุกครั้งที่ชาวราศีมังกรนึกถึงคนคนนี้ที่เคยทำให้เจ็บมากๆเนี่ย คุณรู้สึกเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานยังไงก็ไม่รู้นะคะคือมันเจ็บลึกเจ็บนานเจ็บจริงเจ็บจังอะไรประมาณนั้นเลยนะคะนะหรือบางคนทำธุรกิจมีอาชีพการงานเกี่ยวกับเป็นหมอพยาบาลหรือช่วยเหลือผู้คนที่มีอาการเจ็บป่วยบางคนอาจจะขายเวชภัณฑ์ยานะคะเป็นเภสัชกรหรืออาจจะดูแลบำบัดผู้ป่วยหรืออะไรประมาณนี้อันนี้อาชีพมันจะเหมาะกับชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรืออาชีพนั้นๆนะทำให้ชาวราศีมังกรน่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ ไปได้ดีเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือตัวแทนของไพ่เดทนั่นเองนะต่อมาก็คือไพ่ Queen of Cup ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็เห็นได้ว่านะคะบางทีทุกครั้งที่คุณมีความรักนะคุณก็มีความกังวลสับสนนะคะกลัวว่าตัวเองนั้นจะรับผิดชอบกลัวว่าตัวเองนั้นจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีหรือดีมากมากน้อยแค่ไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสมมุติว่าถ้าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยคุณก็จะกังวลว่าเอ๊ะฉันดูแลลูกได้ดีแล้วหรือยังฉันดูแลสามีดูแลบ้านช่องได้ดีแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้นอารมณ์ของความคิดกังวลสับสนหรือบางทีอาจจะคิดมากเองไปก่อนด้วยอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะทำให้ชาวราศีมังกรผู้หญิงนั้นอาจจะเป็นคนที่อาจจะคิดมากมีอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟง่ายนิดนึงนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีมังกรใบนี้คุณจะชอบผู้หญิงที่ประมาณว่าเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้เป็นอย่างดีถ้าคุณนะคะแต่งงานนะคะ คุณอยากจะให้ภรรยานะมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวมาเป็นแม่ของลูกๆดูแลลูกๆดูแลบ้านดูแลความเรียบร้อยดูแลคุณได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือดูแลทุกสุขทุกการใช้จ่ายคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะมีโมเมนต์ประมาณนั้นด้วยนั่นเองนะคะจริงๆแล้วคุณชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปลายจังหวะหรือทำอาหารเก่งมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะถูกสเปคเป็นพิเศษนะต่อมาเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้นะอาจารย์ก็เห็นว่านะชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงมากๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะหรือมีความสุขกับการที่อยู่คนเดียวนะคนโสดเนี่ยยิ่งแบบมีความสุขเลยนะคะไม่ชอบชีวิตที่มันวุ่นวายตอแหลสังคมภายนอกโลกทุกวันนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้นะคะทั้งจริงบ้างทั้งไม่จริงบ้างทั้งโลกโซเชียลนั่นนี่ชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะ บางทีจะบอกว่าหัวโบราณก็ได้นะหัวโบราณกับความทันสมัยมันอยู่กึ่งกลางเลยนะระหว่างชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะนะคุณชอบความที่มีความเงียบสงบนะคะโลกส่วนตัวสูงอยากที่จะอยู่กับผู้คนที่จริงใจเงียบๆไม่ต้องมีสังคมที่ตอแหลวุ่นวายอะไรประมาณนั้นน่ะคุณจะชอบแบบนั้นซะมากกว่านะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำราศีพิจิกนะคะแล้วก็ราศีกัน ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบัน นะ ของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีมังกรคือ6ไม้8เหรียญ4ถ้วย10เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย9เหรียญนั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่6ไม้กันเลยนะสำหรับไพ่6ไม้ใบนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีหน้ามีตามีเกียรติในการทำงานอาชีพของคุณนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้าราชการอะไรประมาณนี้ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่หรืออะไรสักอย่างที่มันมีความภาคภูมิใจในชีวิตในเกียรติในศักดิ์ศรีในเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองของ ชื่อเสียงของครอบครัววงตระกูลอะไรก็ว่ากันไปนะอาชีพนี้นะคะมีความมั่นคงมีเกียรติมีผู้คนยกย่องนับหน้าถือตานะถึงแม้จะไม่ได้รวยอู้ฟู่เหมือนนักธุรกิจเหมือนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญในปัจจุบันของชาวราศีมังกรน่ะ อาจารย์รู้สึกว่ายังไงคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วยังไงชาวราศีมังกรไม่มีวันยากจนอย่างแน่นอนเพราะคุณมีความขยันอดทนมีความรับผิดชอบแล้วก็ทำงานหนักมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วมีชาวราศีมังกรหลายคนเนี่ยมีมากกว่า1งานด้วยอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วมีงานสำรองมีงานอดิเรกที่สามารถทำเงินให้กับชาวราศีมังกรได้คุณก็จะทำเช่นเดียวกันส่วนมากแล้วชาวราศีมังกรจะเน้นในงานฝีมืองานที่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองงานที่ใช้พรสวรรค์ของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามันถนัดในสิ่งนั้นคุณจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้นะโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันคุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณนะแต่คุณเลือกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็สเปคอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะคะที่ทำให้ชาวราศีมังกรบางคนยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะจนกว่าจะตรงตามสเปคจริงๆเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณไม่ชอบเปลี่ยนคนรักหรือความรักบ่อยๆคุณชอบความรักที่มันมั่นคงแล้วก็คบกันแบบได้นานๆมากกว่าอันนี้ก็คือลักษณะบุคลิกนิสัยของชาวราศีมังกรด้วยนั่นเองนะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนรักอยู่แล้วในช่วงปัจจุบันระวังนิดนึงนะคะจะเกิดอาการเบื่อหน่ายเซ็งๆกับคู่รักของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากความรู้สึกของประมาณว่า อะไรอะ คบกันมานานแล้วหรือบางทีมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะควรหากิจกรรมควรหาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยการเปิดหูเปิดตาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยก็จะทำให้ความรักของคุณทั้งสองคนนั้นมันมีอะไรตื่นเต้นหรือมันมีอะไรแบบที่จะแบบ มันจะได้ไม่เบื่อ พูดได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่10เหรียญชาวราศีมังกรมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ 70% นะคะมีโอกาสที่จะได้รับมรดกนะคะจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลยนะในกรณีนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือรูปแบบของอาจจะเป็นทรัพย์สินหรือเงินหรือสิ่งของที่มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยตกทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษนะคะมีโอกาสที่จะได้รับมรดกนะคะตกมาถึงชาวราศีมังกรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอะไรก็ตามของขวัญชิ้นเล็กๆหรือตกทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นก็เรียกได้ว่าเป็นมรดกตกทอดได้เช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินของชิ้นใหญ่มีมูลค่าเยอะแยะอะไรมากมายบางทีนะคะมันเป็น สิ่งของที่มีมูลค่าทางใจนะคะที่ได้รับการตกทอดมานะคะเป็นมรดกตกทอดแค่นี้คนรับก็สุขใจแล้วนะจริงๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่9เหรียญในช่วงปัจจุบันของชาวราศีมังกรใบนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่านะในเรื่องของการทำงานคุณทำงานเก่งทำงานหนักมีความรับผิดชอบนั่นนี่คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งแล้วก็บริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีด้วยนะเห็นทำงานแบบนี้ชาวราศีมังกรพยายามบริหารจัดการเงินเอาเงินไปลงทุนบ้างแหละเอาเงินไปบริหารจัดการให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้นเอาไปลงทุนในการซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่นะคุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในระดับหนึ่งถือว่ามีคนที่เป็นคนที่มีเงินเก็บนะคะพอสมควรบางคนเนี่ยอาจจะเก็บในรูปแบบของการไปซื้อที่ดินไว้บางคนอาจจะเก็บในรูปแบบของการไปซื้อหุ้นไว้อะไรเงี้ยนะคะไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นเงินสดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักใบนี้นะคะคือถ้าคนโสดชาวราศีมังกร คุณแบบมีหน้าที่การงานดีมีเงินทองมีเงินเก็บนั่นนี่ถ้าคุณยังคงโสดอยู่อาจารย์รู้สึกว่าสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขตอนนี้ก็คือเงิน จริงไม่จริงนะคะมีเงินเยอะเท่าไหร่มีทรัพย์สมบัติเยอะเท่าไหร่ชาวราศีมังกรถึงแม้จะโสด มันก็ทำให้คุณมีความสุขได้นะ จริงไม่จริงนะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่นะคะก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำ ต่อมาเป็นไพ่ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรนะก็คือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ว่าจะมีอะไรนะคะเกิดขึ้น กับคุณบ้างนั่นเองนะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกเลย5ดาบอัศวินถือดาบราชินีถือดาบ1ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย4ม้านั่น 4ไม้นั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรืออนาคตอันใกล้ของชาวราศีมังกรนี้5ดาบบอกให้รู้ว่าบางทีนะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือการทำงานหรือการจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะคุณมักที่จะมีคู่แข่งบางทีถ้าคุณขายของหรือขายอะไรแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาพยายามที่จะก๊อปปี้หรือพยายามที่จะขายสิ่งเดียว เหมือนกันกับคุณนี่แหละนะอาจจะเปิดร้านแข่งเลยก็ได้หรืออะไรเงี้ยบางทีมีคู่แข่งทางธุรกิจบ้างอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้คุณจะ เห็นค่อนข้างเยอะนะคะคุณจะทำอะไรก็ตามถ้ายิ่งประสบความสำเร็จคุณยิ่งแบบเจอคนแบบลอกเลียนแบบหรืออาจจะเปิดร้านแข่งเลยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะเขาคิดว่าคุณประสบความสำเร็จคุณทำเงินได้ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะคุณไปเจอกับคนที่ toxic หรือไปเจอกับคนที่แบบอีโก้สูงนะคะอีโก้สูงหรืออาจจะเป็นคนที่แพ้ไม่เป็นหรืออาจจะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองบ้างแหละหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ toxic ทำให้ความรักของคุณนั้น เป็นพิษหรือ toxic ได้เช่นเดียวกันนะคนแบบนี้คุณคบไปอ่ะมันมีแต่ทำให้คุณเหนื่อยนะคุณจะต้องไปคอยยอมรับเขาตลอดเวลาคุณจะต้องไปคอยเป็นคนที่ลงให้เขาตลอดเวลาเวลาเขา เครียดเวลาเขาโกรธหรือเวลาเขาอะไรก็ตามเขาอยากที่จะแบบเอาชนะคุณตลอดเวลาหรือบางทีอาจจะประชดประชันคุณด้วยซ้ำไปเวลาที่ทะเลาะกันแหนบแนมกันอีกนั่นนี่แบบนี้เหรอเขาเรียกว่าความรักไม่ใช่นะคะแบบนี้ความรักแบบนี้อาจารย์เรียกว่าความรักที่ toxic นะมันไม่ดีนะถ้าคุณเจอความรักความสัมพันธ์แบบนี้ออกมาให้ห่างให้เร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเตือนก็แล้วกันเนาะ ต่อมาก็คือไพ่อัศวินถือดาบ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรใบนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นในโลกใบนี้จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะในหน้าที่การงานหรืออุปสรรคปัญหาในชีวิตในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่คุณพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่า ให้มันไปจากจุดที่คุณแบบ จากจุดนี้ไปให้ได้นะคะบางทีคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานอยู่ในตอนนี้คุณพยายามเคลียร์พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นคือพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่ไม่หนีปัญหานะคะถือว่าเป็นจุดแข็งของชาวราศีมังกรเลยนะในช่วงนี้เป็นคนที่พยายามที่จะ ต่อสู้กับมันได้นะคะก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรอย่างเงี้ยมาเลยปัญหาอะไรประมาณนี้ฉันไม่กลัวแกหรอกอะไรประมาณนั้นเลยนะคะนักเลงพอสมควร ในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่านะคะมีใครสักคนหนึ่งมาแอบรักแอบชอบชาวราศีมังกรเขาก็พยายามที่จะเข้าหาคุณเต็มที่เลยหรือพยายามที่จะแบบ บอกคุณตรงๆเลยว่าจะจีบคุณนะจะทำความรู้จักกับคุณนะอยากจะเข้าหาคุณนะอะไรเงี้ยเขาบอกตรงๆเลยนะหรือเขาพยายามที่จะติดต่อคุณ เช้ากลางวันเย็นบ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่เท่าที่จะติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาแบบแสดงตัวแบบตรงๆเลยคือชัดเจนว่าอย่างนั้นเหอะนะคะบางคนนะถ้าแอบรักก็อาจจะแอบรักเฉยๆเราอาจจะไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแต่คนคนนี้เขาจะบอกคุณเลยเนาะ ต่อมาก็คือ Queen of Swords นะคะผู้หญิงชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคุณจะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องในหน้าที่การงานโดยเฉพาะในการที่คุณมีตำแหน่งใหญ่ๆนะคุณเป็น ระดับหัวหน้าระดับเจ้านายระดับ CEO ระดับบอสระดับเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยคุณมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอย่างแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไงก็ใช้ ความละเอียดอ่อนนะคะความ เขาเรียกว่าอะไรพินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วนในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้คุณก็จะอาจจะขาดความอ่อนโยนนิดนึงขาดความโรแมนติกหวานแหววจูจีกับคนรักนิดนึงในช่วงนี้บางทีคุณอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่หน้าที่การงานของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่พอสมควรถึงแม้จะไม่ได้อ่อนโยนไม่ได้โรแมนติกพูดจาหวานหูพูดจาคะขาตลอดเวลานั่นเองนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมังกรใบนี้นะอาจารย์ก็เห็นได้ว่านะคุณจะชอบหรืออาจจะคบหาดูใจกับผู้หญิงประมาณนี้อยู่ก็ได้หรือกำลังจะก็ได้นะคะคือบุคลิกของเธอนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาบางทีเธออาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ได้เป็น คนที่พูดจาหวานหูเป็นคนที่แบบไม่ได้โรแมนติกอะไรมากมายแต่เธอเป็นคนที่ทำเลยไม่ได้พูดนะคะนะบางคนอาจจะพูดพูดพูดแต่ไม่ทำสักทีแต่เธอจะเป็นคนที่ ทำเลยนะคะแล้วค่อยพูดทีหลังว่าฉันทำแล้วนะฉันประสบความสำเร็จแล้วนะฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่ารักของเธอเช่นเดียวกันให้ดูที่การกระทำของเธอด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะว่าหน้าที่การงานหรือชีวิตของเธอช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ นะต่อมาก็คือไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะก็ประมาณว่าคนรักของชาวราศีมังกรจะนำโชคลาภนำความโชคดีมาให้กับชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีด้วยนะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออะไรประมาณนี้ก็จะ ให้แฟนหรือคนรักไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคือบางทีความรักนะเขาเข้ามาในชีวิตของเราเขามาเติมเต็มเขามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไพ่ใบนี้ก็จะเป็นความหมายประมาณนั้นนะคะต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้นะ ใบนี้จะเหมาะมากๆกับที่อยู่อาศัยนะคะเหมือนเป็นเสาสี่ต้นเห็นไหมตรงนี้นะคะเสาสี่ต้นนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านช่องนะคะค่อนข้างพอสมควรเลยนะบางคนนี่มีการวางแผนที่จะปลูกบ้านนะเก็บเงินมาได้สักพักหนึ่งแล้วอยากจะปลูกบ้านบ้านคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงของชาวราศีมังกรนะในช่วงนี้นะคะยิ่งคุณสร้างบ้านได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความหมายของไพ่ใบนี้แล้วก็ความหมายอีกความหมายหนึ่งอาจจะเป็นความหมายของการขยับขยายกิจการก็ได้นะบางคนอาจจะเป็นห้องเล็กๆไปเป็นตึกแถวตึกแถวสูงๆนะคะตึกแถว2ชั้น3ชั้น4ชั้นอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับอาคารเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมาะมากๆสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ โอเคนี่คือไพ่ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะคะราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุไฟ ต่อมาเป็นไพ่สรุปนะ ให้กับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ5เหรียญ1ดาบแล้วก็ต่อมาด้วย4ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่5เหรียญนะคะใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในช่วงชีวิตหนึ่งทุกคนต้องเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วจุดที่ลำบากที่สุดนะคะนั่นหมายความว่าถ้าในช่วงนี้ชาวราศีมังกรคิดอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะขอให้คิดให้ถี่ถ้วนให้ได้มากที่สุดกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ความไม่แน่ความไม่นอนในโลกใบนี้ด้วยนั่นเองนะคะขอให้คุณคิดให้ดีๆเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ยากจนหรือไพ่แบบ มันลงทุนแล้วมันก็ไม่คุ้มเสียนะคะต้องลงทุนแบบถูกที่ถูกเวลา แถมถ้าลงทุนถูกที่ถูกเวลาช่วงนี้มันก็ยังยากเลยนั่นเองนะคะขอให้ แบบว่าลงทุนด้วยความระมัดระวังดีกว่านะจะลงทุนเยอะๆโดยการที่แบบจะเอาเงินทั้งชีวิตของตัวเองเงินเก็บทั้งชีวิตของตัวเองไปลงกับอะไรสักอย่างนึงอาจารย์ไม่แนะนำในช่วงนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นการเตือนนะคะนะเพราะว่ามัน5เหรียญมันเป็นสัญลักษณ์แบบเตือนว่า ถ้าคุณยังคงดื้อดึงในการทำต่อไปนะคุณจะไม่เหลืออะไรเลยหรือบางทีถ้าคนรอบข้างหรือใครสักคนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับชาวราศีมังกรยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะหลอกให้คุณไปลงทุนนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยบางคนยิ่งแย่ไปกันใหญ่ระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะถึงแม้จะเงียบๆมาได้สักพักหนึ่งแล้วช่วงนี้เขาจะกลับมาอีกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกหลอกลวงพวกหาผลประโยชน์จากคุณอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยเนาะ ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งดาบใบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะจะเหมาะมากๆเลยและคุณก็จะสามารถไปได้ดีด้วยนะคะในช่วงแรกอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของภาษาในเรื่องของสภาพอากาศในเรื่องของการใช้ชีวิตปรับตัวบ้างแหละนั่นนี่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนที่จะไปอยู่ที่อื่นนั่นเองนะแต่ชาวราศีมังกรก็สามารถทำได้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้เหมาะกับคนที่จะอยากจะไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเช่นเดียวกันนั่นเองนะถ้าเป็นในเรื่องความรักถ้าชาวราศีมังกรมีการตัดสินใจนะคะว่าจะคบกับคนคนนี้หรือจะแต่งงานกับคนคนนี้แล้วนะคะคุณจะตัดสินใจแบบแน่วแน่มากๆไม่ฟังใครทั้งนั้นนะคะคนรอบข้างจะบอกว่าคุณสองคนไม่เหมาะสมกันนั่นนี่นะคะเขาจะ ดีกับคุณเขาจะรักคุณจริงไหมแต่คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะโห และอีกอย่างหนึ่งนะคะอยากจะบอกว่า ชาวราศีมังกรน่ะคือคนกล้าคิดกล้าทำมากๆในช่วงนี้ใครจะมาเปลี่ยนความคิดน่ะยากนะ ต่อมาก็คือไพ่สี่ถ้วยใบนี้ชาวราศีมังกรนะคะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยนะมันมีเหตุผลไม่กี่เหตุผลหรอกหนึ่งเหตุผลในนั้นก็คือชาวราศีมังกรที่ยังคงโสดอยู่ก็คือคุณค่อนข้างเลือกค่อนข้างที่จะพิจารณาคนที่เข้ามาในชีวิตพอสมควรนะไม่ได้แบบคบกับใครเพื่อที่จะแก้เหงาคั่นเวลาอะไรเงี้ยไม่ใช่สไตล์ของชาวราศีมังกรเลยนะคะนะ และอีกอย่างหนึ่งบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับความรักในช่วงนี้ด้วยก็ได้บางทีช่วงนี้มันก็นึกเบื่อขึ้นมาซะอย่างนั้นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นซะอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมังกรไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ